ถ้าพรรคการเมืองใดมีนโยบายออกมาสร้างเสริมงาน สร้างเสริมอาชีพ ส่งเสริมให้คนมีรายได้ ส่งเสริมให้คนมีการศึกษา ส่งเสริมในด้านสาธารณสุข ให้คนเข้าถึงโรงพยาบาลแพทย์หมอได้อย่างทันที ว่องไว หรือโครงการปฏิรูปตำรวจระบบราชการ นั่นละ มันสิเป็นนโยบายที่ดีที่สามารถพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองไปได้ แต่ถ้านโยบายลดแลกแจกแถมนี่ จบครับ จบเลย เพราะว่าเท่ากับมาซ้ำเติมให้คนเป็นง่อยเป็นเบี้ยลงไปอีก บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ ดี แต่คุณต้องแจกให้ถืกคน คุณต้องแจกของให้ดี แจกอาชีพ เช่น ชาวไร่ชาวนาเกษตรกร มีอาชีพในการทำนา ทำการเกษตร มีความถนัดในเรื่องนี้ ดีกว่าพวกนักวิชาการที่จบด็อกเตอร์มา เขามีความภูมิปัญญา เขาเรียนรู้ในเรื่องนี้เป็นปัญญา ภูมิปัญญาของเขาในสมองในสายเลือดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ารัฐต้องมองออกว่าการเกษตรมันต้องใส่อีหยัง การเกษตรมันต้องมีน้ำ พอมีน้ำแล้ว มันก็มีพืช ไทบ้านเขามักปลูกมักฝัง วัฒนธรรมของไทบ้านก็คือการเลียนแบบกัน สังเกต บ้านใดเฮ็ดฮางลินก็เฮ็ดฮางลินเบิดบ้าน เฮือนนั่นก็เฮ็ด เฮือนนี่ก็เฮ็ด แล่นออกไปหาเงินนอกบ้าน หาของฮ้างก็หาของฮ้างเบิดบ้าน ถ้าติดผ้าใบก็ผ้าใบเบิดบ้าน จนมีโรงงาน เอาเขตประเทศเป็นพื้นที่ค้าขาย บ่แม่นว่าบ่ดีเด้